สวัสดีครับ สุขเกษม Good Talk ก็นำเรื่องราวดีๆมาบอก เรื่องราวดีๆก็คือเรื่องที่ทำให้จิตใจของเรานั้น ใสสะอาดนะครับ คือปราศจากความชั่วละความชั่วได้นะครับ จิตใจแล้วนะเป็นเรื่องที่มีอยู่ในตัวเราจะบอกว่าจิตใจมันทำอะไรได้บ้างมันทำอะไรได้เยอะแยะเลยนะครับ ดีก็ได้ชั่วก็ได้ วันนี้ก็จะพูดถึงที่พระพุทธองค์ทรงสอน เรื่องของว่าจิตใจนั้นควรเจริญเมตตา จิตใจถ้าหากว่ามีการเจริญ ด้วยความเมตตาแล้ว ก็ควรที่จะแผ่ แผ่ความเมตตา นี้ส่งออกไป ส่งออกไปอย่างหาประมาณไม่ได้ แผ่ออกไป แผ่ออกไปให้กว้างขวางเลยทีเดียว แผ่ออกไปด้วยใจที่ปราศจากเวร ปราศจากศัตรู แล้วก็แผ่ไปยังสัตว์โลก ทั้งหมด ทั้งเบื้องบน เบื้องล่าง เบื้องกลาง เบื้องบนก็ได้ได้แก่ภวัคคพรหมหรืออรูปพรหม เบื้องล่างก็ได้แก่ อเวจีนรกขึ้นไปจนถึงกามภูมิ มนุษย์เหล่านี้ก็เป็นกามภูมิ ผมก็อยู่ในกามภูมินี้ มนุษย์เนี่ยตัวเราเป็นมนุษย์เป็นคนเนี่ย อยู่ในหลายประเทศนี่เขาตีกันเขาทะเลาะกันหรืออะไรก็เพราะกิเลสทั้งนั้นน่ะ ก็อยู่ในกามภูมิ ส่วนเบื้องกลางก็เป็นภูมิที่เหลือนะครับ เป็นรูปภูมิ พอแผ่ไปโดยไม่มีเขตแดนจำกัดเนี่ย แผ่ไปด้วยจิตที่ปราศจาก ความอาฆาต พยาบาทผูกโกรธ พระองค์ตรัสว่าการเจริญเมตตาเนี่ยทำได้ทุกอิริยาบถจะนั่งจะยืนจะเดินจะนอนนะครับ หรือจะเป็นผู้ป่วยติดเตียงก็เจริญเมตตาได้ เมื่อใดที่จิตใจเนี่ยได้ทำการเจริญเมตตาแล้ว ทำอย่างนี้ ทำจนเชี่ยวชาญชำนาญ เมื่อเกิดความชำนาญแล้ว ชำนาญก็หมายถึงทำบ่อยๆจนจิตเป็น เหมือนกับเราภาวนาพุทโธจนแนบในใจก็เหมือนกัน มันติดสนิทไปในใจ คือใจเป็นคนที่ว่าเมตตา เขาเรียกว่าชำนาญแล้ว นึกเมตตาตอนไหนก็เมตตาได้ทันที สามารถที่จะถึงความสงบอย่างต่อเนื่องได้ สามารถถึงความสงบอย่างต่อเนื่องได้นะ เพราะระหว่างเจริญเมตตาเนี่ย มันไม่มีกิเลสเข้ามาแทรก มันเป็นการแผ่เมตตา แบบเนี้ย การแผ่เมตตานี้ก็ต้องมีเรื่องของการที่ว่าไม่ยึดในทิฏฐิ ทิฏฐิคือความเห็นน่ะต่างๆนะ เป็นจิตใจของมีความเมตตาล้วนๆไม่เกี่ยวกับความเห็นเข้าไป <coughs> หากผู้เจริญเมตตาเนี่ย <coughs> ของขอขอไป ยังเป็นผู้สามารถกำจัดกามคุณได้ด้วย เมื่อกำจัดกามคุณได้แล้ว และเป็นผู้มีศีลสมบูรณ์แล้วนะย่อมถึงพร้อมด้วยญาณทัศนะ ญาณทัศนะนี้ก็คือจะรู้ได้ด้วยตนเองว่าตนนั้นจะไม่เกิดในครรภ์อีกต่อไปแล้ว พระพุทธเจ้าก็ทรงสอนเรื่องการเจริญเมตตาไว้ว่า ให้ระวัง การเจริญเมตตาต้องมีระวังด้วย คือจะต้องมีสัมปชัญญะมีสติ เพราะว่าเนื่องจากว่าความเมตตาเนี่ยพระองค์ชี้ว่ามันใกล้กันมากกับอัตตทิฏฐิ คือความเห็นว่าเป็นตัวกูของกู ความเห็นว่าสัตว์มีบุคคลมี เราจะเห็นว่าในการเมตตาของการสอนในที่ต่างๆนั้น <coughs> จะไม่ได้บอกถึงจุดนี้ <coughs> เพราะว่าในการที่จะละ ทิฏฐิ คือทิฏฐิก็ดี กามก็ดีนะ มานะก็ดีอัตตาก็ดี เขาจะอยู่ใน กลุ่มอันเดียวกันเมื่อมีอันใดอันหนึ่งมันก็จะมีอันอื่นตามเข้ามาด้วย เพียงแต่เราอ่ะไม่ได้วิปัสสนา มันย่อมไม่เห็น เหมือนการรู้ธรรมอย่างเดียวโดยไม่วิปัสสนาเนี่ยมันจึงไม่สามารถที่จะถอนรากเหง้าเจ้ากิเลสได้ มันจะดับตัณหาไม่ได้เพราะมูลเหตุแห่งทุกข์คือสมุทัยเนี่ยมันต้องแก้ด้วยวิปัสสนานะครับ คือการที่เราจะรู้ธรรมะ ก็ดีแล้วนะครับแต่ว่าในการที่เราฟังธรรมแล้วเราก็เฟ้นหาธรรม ไอ้ตรงที่ว่าจะ มีทิฏฐิในความเห็นเนี่ยความที่ไม่รู้เนี่ยมันเข้ามาแทรกตรงเนี้ย เนี่ยคือคือไม่สามารถที่จะบรรลุได้เพราะงั้นนี่คือนิวรณ์ตัวหนึ่งนะครับที่ว่า มันเกิดขึ้นแน่ๆล่ะนะถ้าไม่วิปัสสนา จะมองไม่เห็น ส่วนการเจริญเมตตานั้นเนี่ยก็เมื่อทรงแนะนำแล้วว่ามันใกล้กันมากตรงนี้ต้องมองออกให้ดีหรือว่าตาต้องดีนะ ตาดีได้ตาร้ายก็เสียนะ การเจริญเมตตานี้ก็นะครับ จะทำให้ได้ฌาน แล้วก็อาศัยฌานนี่แหละนะครับ เป็นบาทเป็นทาง ต่อด้วยการเจริญวิปัสสนาได้ จะเห็นว่า ทางสายเอกก็คือการวิปัสสนา เข้ามาเกี่ยวข้อง คือการเจริญวิปัสสนากรรมฐาน ด้วยสติปัฏฐานสี่ คือมีกายเวทนาจิตธรรม ตรงนี้ก็จะบรรลุอริยภูมิได้นะครับ ภูมิความรู้ของความเป็นอริยบุคคล ดังนั้นเมตตาที่ไม่ได้เข้าไปยึดในทิฏฐิ นะครับ ก็จะเป็นการ วิปัสสนา ด้วยสามัญลักษณะ สามัญลักษณะก็คือ การเห็นแจ้งในไตรลักษณ์คือ อนิจจังทุกขังอนัตตา หากมีฌานเนี่ยเข้ามาเป็นทางเป็นบาทแล้ว การวิปัสสนาต่อก็ไม่ยากแล้วนะครับ ทีนี้ การพิจารณาเนี่ยก็พิจารณา ไปตามสังขาร ก็อันแก่ได้แก่ขันธ์ห้าเนี่ยคือรูปนามนี่นะ ย่อมที่จะ เข้าถึงความเป็นอริยมรรคคือทางปฏิบัติเพื่อถึงความเป็นผู้ประเสริฐประเสริฐคือรู้ตามอริยสัจสี่นั่นนะครับ เมื่อถึงพร้อมด้วยญาณทัศนะญาณทัศนะก็คือ ความได้สัมมาทิฏฐิความได้สัมมาทิฏฐินี่ในทางปฏิบัติแล้ว ถึงความเป็นพระโสดาบันได้นะครับ เมื่อถึงความเป็นพระโสดาบันได้คืออริยมรรคเนี่ย ก็จะถึงพร้อมด้วยพระสกทาคามิมรรคได้พระอนาคามิมรรคได้ ก็จะทราบแล้วว่าอืมทางที่ไปเนี่ยคือทางที่พ้น จากความเกิด เข้าสู่ครรภ์ของมารดา ก็ถ้าเป็นถึงอนาคามิมรรคก็จะเรียกว่าถึงชั้นสุทธาวาส ก็จะนิพพานในที่นั้นได้ นั้นผู้ใดที่เจริญเมตตาทุกวันนี้นะเทวดาย่อมรักนะครับ นะครับก็จะได้ฌานก็จะเป็นผู้ตื่นผู้ตื่นแล้วก็คือจะไม่มีการทำบาปใดๆอีกต่อไปนะครับ ก็เล่าสู่กันฟังให้ฟังอย่างนี้เพื่อจะได้ ฝึกเจริญเมตตากันบ่อยๆนะครับจิตใจเวลามีเมตตานี่ครับมันช่างดีเหลือเกินนะครับ ผมเองก็มีหน้าที่สอนอย่างเดียวคือสอนในหลักว่า กุญแจ มหัศจรรย์คือกุญแจ ความสุขที่ดีและปลอดภัยในกุญแจดอกแรกคือจงเป็นผู้ให้ความรักต่อสรรพสิ่ง จงให้อย่างชนิดที่เรียกว่าสมบูรณ์แบบมันเป็นตัวบริบทที่ศึกษานะครับ เมื่อให้สมบูรณ์แบบนั้นก็คือแผ่เมตตาไป ด้วยความรักความรักก็จะมีแกนใน เวลาให้ความรักสรรพสิ่งให้จากแกนในอันมีความดี เป็นต้น มีหิริโอตตัปปะเป็นต้น มีไร้ซึ่งอคติเป็นต้น มีความปราศจากความโลภความโกรธความหลงความอิจฉาริษยา อะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็น อุปกิเลสเป็นกิเลส มันจะลดลงเบาบางเวลาให้ความรักต้องให้แบบนี้ นะครับ ให้ด้วย ความเป็นผู้ที่มีความเจริญ ในพรหมวิหารธรรมก็มีเมตตาเห็นไหมครับ ในกุญแจดอกแรกนั้นการเจริญเมตตาก็เลยมีข้อดีดังนี้เป็นต้นขอให้ทุกท่านเป็นผู้ที่ให้ความรักสรรพสิ่งให้สมบูรณ์แบบและจงเกิดความรู้สึกสำนึกถึงบุญคุณต่อสรรพสิ่งด้วยเพราะนี่คือพื้นฐานของความเป็นคนดีคือความกตัญญูกตเวที ความกตัญญูกตเวทีไม่เพียงพ่อแม่เท่านั้นนะครับแต่จิตใจที่เห็นสรรพสิ่งที่ให้คุณต่อเราด้วยที่เรามี การมองเห็นด้วยความเมตตาได้เห็นความจริงว่าเออสรรพสิ่งล้วนให้คุณเรา โดยเฉพาะจิตใจของเราเวลาเราทำความดี แทบจะไม่ต้องไปโอ้อวดหรือคุยโฆษณาเลยเรารู้ในใจเราเองแล้วใจของเราเนี่ยจะรู้เลยว่าเราทำความดีให้ใจเราเนี่ยมันมีคุณอะไรอย่างไร อานุภาพของใจยังมีอีกมากนะครับนะศึกษากันนะครับถ้าเกิดมีโอกาสก็เข้ามาเรียนศึกษาห้ากุญแจมหัศจรรย์ห้ากุญแจ ความสุขที่ดีและปลอดภัยครับผมสุขเกษมกู๊ดทอล์คขอจบเพียงเท่านี้ครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขครับสวัสดีครับมีจิตเมตตากันนะ